สวัสดีครับ มาพบกับพ่อตังตัง หำโต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้พ่อตังตัง มื้อนี้พ่อตังตังจะมาทำเมนูผัดมะเขือใส่หมูสับนะครับ นี่ก็จะมีมะเขือที่ผ่าแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีนี่พริกกระเทียมโขลกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม พ่อตังตังก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม สู้ๆ ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับผม สักประมาณทัพพีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเคี่ยวพริกให้พอหอมๆ นะครับผม นี่เราจะมองไม่ออกว่ามันเหลืองหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีพริก เราจะเอาแค่พอหอมๆ นะครับ ไม่ถึงกับไหม้เกรียมนะครับ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยนะครับผม พอมีกลิ่นพริก มีกลิ่นหอมๆ แล้วนะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เติมไฟสักนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรุงรสกันได้เลยนะครับผม เราใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ตามไปด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับผม ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยผงปรุงรสนะครับผม ประมาณช้อนตวงหนึ่งครับ อันนี้รสดี ผงปรุงรสพ่อตังตังมันจับกันเป็นก้อนนะครับ มันซื้อมาเยอะ ไม่ค่อยได้ทานกัน ไม่ค่อยได้ทำกินกัน แล้วก็เติมน้ำปลาไปได้เลยนะครับผม กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็นี่ครับ พระเอกของเรา มะเขือนะครับผม มะเขือผ่าแล้วใส่ไปได้เลยนะครับ มะเขือผ่าล้างน้ำให้สะอาดนะครับผม แช่น้ำเกลือก็ได้นะครับ เติมไฟไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเติมน้ำกันได้เลยนะครับผม เติมน้ำลงไปได้เลย เอาให้ท่วมมะเขือเลยนะครับผม ก็จะได้มีน้ำราดข้าวนะครับผม นะ เผื่อน้ำแห้งด้วยนะครับ รสชาติก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผม พอน้ำแห้งรสชาติก็จะพอดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาปิดฝากันไว้นะครับ รอให้มะเขือสุกประมาณ 2-3 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ พ่อตังตังหำโต้นนะครับผม ช่องทางใน YouTube นะครับผม พ่อตังตังหำโต้น Channel นะครับผม หรือกดที่ลิงก์หน้าเพจได้เลยนะครับ หน้า Facebook ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมหน้าตาผัดมะเขือใส่หมูสับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผัดมะเขือกันนะครับ ว่ามะเขือสุกยัง ก็มะเขือก็เริ่มสุกแล้วนะครับ สูตรพ่อตังตังก็จะเอากึ่งสุกกึ่งสดนะครับผม แล้วก็ปิดไปได้เลย เดี๋ยวเราไปดูตอนขั้นตอนในการตักใส่ชามกันนะครับ ผัดมะเขือใส่หมูสับก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าตาน่าทานมากนะครับ นี่มีน้ำสำหรับราดข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกัน นี่ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เข้ามาชมพ่อตังตัง Channel พ่อตังตังหำโต้นได้นะครับผม มีกับข้าว มีคลิปดีๆ มีสาระให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ช่องทางใน YouTube ก็พ่อตังตังหำโต้น Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม